ขอบคุณนะสำหรับเสียงกรี๊ดที่เป็นกำลังใจมาตรงนี้ รับพวงมาลัยจากสาวก่อนอ่า อันนี้อะไรครับผม นี่ก็มีอยู่สามสี่กระบอกแล้วนะ หลายกระบอกเดี๋ยวจะงงกันนะ อย่าให้อย่าให้เกงเปียกมากนะครับเดี๋ยวกระบอกที่สองออกมาครับผม มันยิ่งบางๆอยู่ด้วยครับผมเกงอันนี้ เอาล่ะข้างล่างข้างหน้านี่ก็ฉีกกางเกงใหญ่เลยล่ะ พูดไม่ได้เลยล่ะ เออเอาล่ะขออนุญาตถอดแว่นหน่อยครับมองไม่เห็นเลยไม่ชัดไม่ชัด ทุกคน ข้างหลังส่งเสียงหน่อยข้างหลัง ตรงกลางส่งเสียงหน่อยตรงกลาง ข้างหน้าเสียงมายังไง พร้อมจะสนุกกับเพลงต่อไปหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เชื่อพร้อมแล้วไป Oh no oh oh hey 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 มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอมันดีใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันเองอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไปหวั่นว่าแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวอนกับเธอในเพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่ฟังมันฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันอยู่ใกล้ๆเธอว่า เพราะว่าวันนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันกลับไปไม่มีเธออยู่ข้างฉันเองนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกคงจำที่ไม่ อยากอยู่ดูแลเธอมันดีใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันว่าใจของฉัน อยากอยู่กับเธอต่อ สายย่อสายย่อย่อเลยอยู่ต่อเลยย่อไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ คำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ สงกรานต์ปีนี้ขอทุกคนมีความสุขทั่วกันใครเต้นแรงใครร้องดังขอให้สมหวังในสิ่งที่หวังทุกประการส่งเสียงมาเฮ้ย มือมามือมา บอกไปเฮ้ยพร้อมย่าไป เฮ้ เฮ้เฮ้ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารัก คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่า คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ